โครงการวิจัยการศึกษาเปรียบเทียบละครชาตรีเมืองเพชรและละครชาตรีกรมศิลปากร ในทางสังคมปัจจุบันตลอดทั้งวัฒนธรรมตะวันตกที่หลั่งไหลเข้ามาในสังคมไทย อีกทั้งเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ละทิ้งรากเหง้าวัฒนธรรมอันดีงามที่บรรพบุรุษได้สั่งสม สืบทอดมาอย่างต่อเนื่อง ล้วนเป็นสิ่งสำคัญที่มีส่วนทำให้ละครชาตรีเกิดหักเหสูญหายไปด้วยคนรุ่นใหม่ ไม่สนใจสืบสานกับการแสดง ศิลปะพื้นบ้านไทยประเภทนี้ ซึ่งจังหวัดเพชรบุรีเคยเป็นพื้นที่ที่มีความโดดเด่นในด้านศิลปะการแสดงละครชาตรี รูปแบบการแสดงที่เคยเป็นแบบแผนละครชาตรีดั้งเดิมจึงค่อยๆหายไป พร้อมๆกับวิกฤตการณ์ดังกล่าว จึงเป็น สิ่งที่น่าศึกษาอย่างยิ่งถึงสภาพวัฒนธรรมของละครชาตรีในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี เพื่อรวบรวมหลักฐานต่างๆเกี่ยวกับละครชาตรี ผู้วิจัยจึงเลือกกรณีศึกษาโครงการวิจัยการศึกษาเปรียบเทียบละครชาตรีเมืองเพชรและละครชาตรีกรมศิลปากร เพื่อส่งเสริมให้เกิดการอนุรักษ์ละครชาตรีเมืองเพชรยังคงอยู่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติสืบไป วัตถุประสงค์ของการวิจัย หนึ่ง เพื่อศึกษาความเป็นมาและวิวัฒนาการของละครชาตรีเมืองเพชรและละครชาตรีกรมศิลปากรตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน สอง เพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างละครชาตรีเมืองเพชรและละคร ชาตรีกรมศิลปากร สาม เพื่อศึกษาอนุรักษ์ละครชาตรีเมืองเพชรและละครชาตรีกรมศิลปากร กระบวนการวิจัย การวิจัยเรื่องการศึกษาเปรียบเทียบละครชาตรีเมืองเพชร กับละครชาตรีกรมศิลปากร เป็นเรื่องศึกษาโดยการใช้วิจัยแบบวิเคราะห์ เชิงคุณภาพ ซึ่งใช้วิธีการศึกษาเชิงเอกสารจากพระไตรปิฎก วิทยานิพนธ์ ดุษฎีนิพนธ์ รายงานวิจัย ตำราทางวิชาการ วารสารและหนังสืออื่นๆที่เกี่ยวข้องกับละครชาตรีเมืองเพชร กับละครชาตรีกรมศิลปากร และยังศึกษาภาคสนามโดยดำเนินการสัมภาษณ์ให้ผู้ให้ข้อมูลสำคัญในการวิจัยทั้งหมด แล้วนำข้อมูลมาสังเคราะห์ผลและสรุปผลการการศึกษา พื้นที่การวิจัยได้แก่สถานที่คณะละครชาตรีเมืองเพชร ห้องสมุดจังหวัดเพชรบุรี วัดมหาธาตุวรวิหาร จังหวัดเพชรบุรี และวิทยาลัยนาฏศิลป์ กรมศิลปากร กรุงเทพมหานคร โดยเป้าหมายคือหัวหน้าคณะละคร นักแสดงละคร และอาจารย์วิทยาลัยนาฏศิลป์ กรมศิลปากร โดยผู้วิจัยได้พยายามตั้งประเด็นคำ คำถามให้ครอบคลุมเนื้อหามุ่งศึกษาเกี่ยวข้องมากที่สุดเพื่อนำมาเป็นข้อมูลในการวิเคราะห์และยกระดับละครชาตรีเมืองเพชร ส่งเสริมการอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรมของชาติสืบไป สรุปผลการวิจัยตามวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่ง เพื่อศึกษาความเป็นมาวิวัฒนาการละครชาตรีเมืองเพชรและละครชาตรีกรมศิลปากรตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันพบว่า จังหวัดเพชรบุรีมีละครชาตรีอยู่มากมายหลายโรง พอสืบได้ว่าเจ้าของคณะละครชาตรีคณะแรกในเมืองเพชรบุรี ก็คือนายสุข จันสุข หรือคณะหลวงอภัย นายสุขจันสุขมีอายุราว พศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เป็นชาวเมืองเพชรบุรีอยู่ณอยู่ตำบลหน้าพระลาน เป็นบุคคลที่มีความสามารถในด้านโขนและละครชาตรี ในวัยเยาว์สนใจเกี่ยวกับละครมาก และได้ติดตามคณะละครต่างๆ ในระในระยะแรกละครของนายสุขได้มีผู้แสดงเป็นชายล้วน เพราะละครผู้หญิงได้แสดงเฉพาะในวังเท่านั้น จนกระทั่ง พศ สองพัน สามร้อยเก้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้บุคคลทั่วไปใช้ผู้หญิงแสดงแทนได้ ดังนั้นละครชาตรีเมืองเพชรถือเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านอย่างหนึ่งของคนเพชรบุรี ที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร ที่คนเพชรบุรีภาคภูมิใจ การโหมโรงคือการบรรเลงเครื่องดนตรีที่แสดงให้ให้ผู้คนรู้ว่ามีกำลังมีการแสดงอยู่ที่ใด การรำถวายมือเป็นการนำบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที ละครทุกตัวจะต้องนำออกมานำถวายมือ ปัจจุบันใช้เพียงสี่คน ความเป็นมาและวิวัฒนาการของคณะละครกรมศิลปากร ละครชาตรีเป็นละครรำของไทยประเภทหนึ่งที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างโนราของภาคใต้ และละครนอกของภาคกลาง โดยนำศิลปะและละครนอกออกมาผสมผสาน ปัจจุบัน ละครชาตรีถูกกดดันจากละครประเภทอื่นและลิเก จนทำให้ใกล้สูญ เสื่อมสูญไปแล้ว แม้แสดงกันอยู่ทั่วๆไปก็เพียงไหว้ครู พอเข้าเรื่องก็กลายเป็นละครนอกปนลิเกไปหมด วัตถุประสงค์ข้อที่สอง เพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างละครชาตรีเมืองเพชร และละครชาตรีกรมศิลปากรพบว่า โหมโรง การแสดงละครชาตรีเมืองเพชรนั้นจะต้องมีการโหมโรงเสียก่อน ส่วนละครชาตรีกรมศิลปากรนั้นไม่มีการโหมโรง เมื่อเริ่มการแสดงจะรัวกลองชาตรีและเปิดฉากเริ่มการแสดง การรำถวายมือ ละครชาตรีเมืองเพชรนั้น หลังจากโหมโรงแล้วตัวละครทุกตัว จะออก มารำถวายมือ ส่วนละครกรมศิลปากรนั้น การแสดงจะไม่มีการรำถวายมือ เนื่องจากกรมศิลปากรนั้นมีการไหว้ครูเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว ศิลปินทุกคนจะต้องได้รับการครอบครูเสียก่อนจึงจะมีสิทธิการแสดงละครได้ ลักษณะการแสดงละครชาตรีเมืองเพชรนั้น หลังจากรำถวายมือแล้วปี่พาทย์จะนำบรรเลงเพลง ตัวเปิดเรื่องจะออกมานั่งบนเตียง และร้องเพลงไหว้ครูบูชาครู มีความเชื่อว่าถ้าได้ไหว้ครูก่อนแสดงจะทำให้ใครแสดงไม่ติดขัด เพราะมีครูคอยช่วย ส่วนละครชาตรี กรมศิลปากรจะเริ่มการรัวกลองละครชาตรี เพื่อแสดงให้รู้ว่าเป็นการแสดงละครประเภทใด รัวกลองเสร็จแล้วจะเริ่มเป็นการเปิดฉากแรกและตัวละครจะออกมาแสดงตามบทบาท การร้องและการเจรจา ละครชาตรีเมืองเพชรเวลาแสดงตัวละครจะร้องเพลงเองตีบทเองไปด้วยและนอกบทนอกเรื่องได้ ส่วนละครชาตรีกรมศิลปากรนั้น ตัวละครจะพูดไปตามบทที่เขียนไว้ไม่มีการ นอกบท ซึ่งการแสดงแต่ละครั้งตัวละครจะต้องจำบทของตนให้แม่นเสียก่อนจึงจึงจะแสดงกันจริงๆ ฉาก การแสดงละครชาตรีเมืองเพชรไม่คำนึงถึงเรื่องฉาก เพราะถือว่าเป็นการสิ้นเปลือง ปัจจุบันมีคณะบางคณะที่จะมีการเปลี่ยนฉาก ก็มีไม่มากมีเพียงแค่สองฉากเท่านั้น การแสดงละครชาตรีของกรมศิลปากรนั้นคำนึงถึงการใช้ฉากมาก การแสดงจะต้องมีฉากสมจริงเนื้อเรื่องทุกตอน จะต้องจัดฉากให้แตกต่างกันออกไป การแสดงการแต่งกาย ละครชาตรีเมืองเพชรนิยมเรื่องจักรจักรวงศ์วงศ์ฉะนั้นผู้แสดงผู้เป็นพระนาง จึงต้องแต่งเครื่องใหญ่พระนางทั้งหมดจะมักจะนำเครื่องแต่งกายของลิเกมาผสมผสาน ส่วนละครชาตรีกรมศิลปากรนั้น นิยมอยู่เพียงสองเรื่องคือเรื่องโนราและเรื่องรจเสนการแต่งกายพิถันพิถีพิถันมาก ตัว พระนางจะแต่งเหมือนกันทั้งสองเรื่อง นอกจากนี้ตัวเบตเตเลจะแต่งตามลักษณะของตัวละคร เพลงที่ใช้ประกอบการแสดง ละครชาตรีเมืองเพชร เพลงที่ใช้ประกอบจะร้องง่ายๆไม่คำนึงไม่คำนึงถึงอารมณ์ ของเพลงเท่าใดนัก เพราะตัวละครจะต้องร้องเอง ส่วนละครชาตรี ของกรมศิลปากรนั้นจะยึดตามอารมณ์เพลงเป็นแบบฉบับมาก จะใช้ทำนองเพลงให้มีทำนองเข้ากับอารมณ์ชนิดนั้น บางทีก็มีการเจรจาแทรกเข้ามาในบทร้องไปด้วย ดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดง ละครชาตรีเมืองเพชร ถ้าเป็นละครแก้บนตามลานวัดจะไม่มีการโหมโรง เครื่องดนตรีจะน้อยชิ้นเพราะไม่มีเพราะไม่พิถีพิถันนัก ถ้าเป็นละครที่เล่นตอนกลางคืนจะมีฉากประกอบการแสดงหรือเรียกอีกอย่างว่าละครไทย เครื่องดนตรีจะเพิ่มตามดังนี้ ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวง ตะโพน กลองแขก ฉาบ ปี่ ละครกรมศิลปากรนั้นใช้ปี่พาทย์ชาตรี ซึ่งเป็นวงปี่พาทย์โบราณที่มีเครื่องดนตรีน้อยชิ้นที่สุดสำหรับการบรรเลง ประกอบกับหนังตะลุงและละครชาตรี สำหรับใช้แสดงในปัจจุบัน บทละครที่ใช้การแสดง ละครชาตรีเมืองเพชรบุรีส่วนมากเป็นบทละครที่ตีพิมพ์เป็นหนังสือเล่มเล็กราคาถูกๆ นิยมเล่นทุกเรื่อง เรื่องจักรจักรวงวงไม่กำหนดแน่นอนว่าจะเล่นเรื่องใด ส่วนละครชาตรีศิลปากรนั้นนิยมแสดงอยู่เพียงสองเรื่องเท่านั้น เรื่องโนราและเรื่องรจเสน โดยกรมศิลปากรได้ปรับปรุง บทละครของเก่าให้ดีขึ้นและมีแบบแบบแผนลักษณะของบทละครเป็นแบบลักษณะทั่วไปคือแบ่งบทละครเป็นฉาก วิธีการแสดง วิธีการแสดงของละครชาตรีเมืองเพชรส่วนใหญ่จะแสดงในงานแก้บน และงานประจำปี วิธีการแสดงของกรมศิลปากรนั้นก่อนแสดงจะเริ่มมีการบูชาครู โดยเพียงจุดธูปและดอกไม้บูชาศีรษะฤาษีซึ่งถือว่าเป็นครูอาจจะมีการบูชาการแสดงนั้นเป็นไปแบบ อย่างมีแบบแผนมุ่งสวยงามท่ารำและการตีบท จึงทำให้การแสดงละครชาตรีกรมศิลปากรมีลีลาอ่อนช้อยงดงาม วัตถุประสงค์ข้อที่สามเพื่อศึกษาการอนุรักษ์ละครชาตรีเมืองเพชรและละครชาตรีกรมศิลปากรพบว่าเรื่องของการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นให้ดำรงอยู่มีความสอดคล้องกับวิถีชุมชนแต่เนื่องด้วยเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่ที่คนในชุมชนยังขาดความรู้และความเข้าใจอย่างถ่องแท้จึงไม่สามารถขับเคลื่อนกลุ่มเยาวชนให้ก้าวต่อไปได้และ จากการวิจัยพบว่า ประชาชนในท้องถิ่นไม่ค่อยตระหนักถึงการอนุรักษ์สืบสานละครชาตรีมากนักทั้งนี้อาจเนื่องมาจากที่กลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่เข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆได้ง่ายขึ้น มีการสื่อสารสารสนเทศด้านศิลปวัฒนธรรม ความบันเทิงอื่นๆที่หลากหลายจนน่าสนใจให้เลือกการศึกษามากขึ้นอีกทั้งความจำเป็นด้านการศึกษา โดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐในระดับจังหวัดหรือกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ตลอดจนการวางแผนทางอนุรักษ์ละครชาตรีเมืองเพชรให้เกิดขึ้น ตลอดจนการวางแผนด้านงบประมาณในการดำเนินงานและการอบรมให้ความรู้แก่ชุมชนและเยาวชน เพื่อให้สามารถเป็นแนวทางในการวางแผนทำงานของกลุ่มเยาวชนได้อย่างชัดเจนจนเป็นรูปธรรมมีทิศทางเพื่อสร้างความตระหนักในคุณค่าของศิลปวัฒนธรรมให้แก่ชุมชน และเพื่อให้ชุมชนเกิดความสำนึกรักในวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป ขอขอบคุณสำนักงานวิจัยแห่งชาติและสถาบันวิจัยพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ที่สนับสนุนในการวิจัยครั้งนี้ รวมทั้งผู้ทรงคุณวุฒิและที่ปรึกษาโครงการที่ให้การชี้แนะและแนวทางตลอดโครงการ